ออนทัวร์ก็พร้อมกลับมาเสิร์ฟความสนุกให้กับคุณผู้ชมแล้วนะคะ มาเจอมาจอยกันที่บิ๊กซีชลบุรี สอง วันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ พบกับไม้ภัทรเดช บูมกิตก้อง ออฟชนะพล ฮาน่าลีวิส การนัชชา ภูมิเกียรติภูมิ อ้นอัครวัฒน์ แอมพีรวัฒน์ น้ำระพีพัฒน์ และโชว์พิเศษจากมนตราตะเกียงแก้วพร้อมกับศิลปินรับเชิญไฮอาภาพร ร่วมสนุกกับบูธกิจกรรมตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกา ถ่ายทอดสดเวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ
จบการติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงและการถ่ายทอดสดมวยวันลุมพินี สามสิบห้า เป็นรายการต่อไปนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ อาปูรติทีโรปุญญสะ สร้างความดีทีละน้อย ย่อมเต็มเปี่ยมด้วยความดี
ภาพปิดท้ายข่าววันนี้เป็นภาพการจัดงานเทศกาลแห่มังกรไฟในเขตไท่หัง ซึ่งเป็นย่านประวัติศาสตร์ของเขตบริหารพิเศษฮ่องกงครับ โดยมังกรไฟนั้นประดิษฐ์จากธูป หนึ่งหมื่นสองพัน ดอก มีความยาว หกสิบเจ็ด เมตร เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลไหว้พระจันทร์ ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานานกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี ปีนี้นับเป็นการกลับมาจัดงานครั้งแรกในรอบ สี่ ปีนะครับ ลาไปพร้อมภาพนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ